สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวของสิ่งเล็กๆ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังวิเศษมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือ งาดำ เมล็ดเล็กๆ สีดำ ที่หลายคนอาจมองข้าม แต่บอกเลยว่า เขามีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราแบบจัดเต็มมากๆค่ะ เคยไหมคะที่เห็นงาดำโรยอยู่บนขนมปัง ข้าวต้ม หรือโจ๊ก แล้วก็ทานทานไปแบบไม่คิดอะไร แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง สิบ ประโยชน์ของเจ้าเมล็ดจิ๋วนี้ ที่จะทำให้คุณต้องร้องว้าว และอยากรีบหางาดำมาเพิ่มในเมนูอาหารประจำวันของคุณแน่นอนค่ะ งาดำเนี่ยนะคะ อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม และวิตามินอ ี ที่ล้วนแล้วแต่มีส่วนสำคัญในการบำรุงสุขภาพร่างกายของเรา ให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกเลยละค่ะ งั้นมาดูกันเลยดีกว่าว่า สิบ ประโยชน์ที่ว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ งาดำช่วยบำรุงกระดูกและฟันของเราค่ะ รู้ไหมคะว่า งาดำมีแคลเซียมสูงกว่านมวัวหลายเท่าเลยทีเดียว ถ้าเราบริโภคงาดำเป็นประจำ ก็จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก ป้องกันโรคกระดูกพรุน และยังช่วยให้ฟันของเรามีสุขภาพดีอีกด้วยค่ะ ลองนึกดูสิคะ ว่าแค่โรยงาดำในอาหารเช้าทุกวัน ก็ได้แคลเซียมบำรุงกระดูกไปเต็มๆแล้วค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ งาดำช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจค่ะ ในงาดำมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเซซามินค่ะ ซึ่งเจ้าเซซามินนี่แหละค่ะ ที่มีคุณสมบัติช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี หรือที่เราเรียกว่า แอล ดี แอล และยังช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ดี หรือที่เรียกว่า เอช ดี แอล ด้วยทำให้เลือดของเราไหลเวียนได้สะดวก ลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะหัวใจวาย และหลอดเลือดอุดตันได้ดีเลยค่ะ หัวใจแข็งแรงก็อยู่กับเราไปนานๆได้ใช่ไหมคะ มาถึงข้อที่สาม ที่สาวๆต้องกรี๊ด งาดำช่วยบำรุงผิวพรรณและชะลอวัยค่ะ ใครอยากผิวสวยหน้าเด็กต้องฟังข้อนี้เลยค่ะ วิตามินอ ีและสารต้านอนุมูลอิสระในงาดำช่วยปกป้องผิวของเราจากมลภาวะและแสงแดด ลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำ ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์และเปล่งปลั่งขึ้น ใครอยากมีผิวใสๆ ต้องลองงาดำแล้วล่ะค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ งาดำช่วยเสริมสร้างเส้นผมให้ดกดำเงางาม ใครมีปัญหาผมร่วง ผมไม่แข็งแรง หรืออยากมีผมที่ดกดำเป็นธรรมชาติ ต้องลองงาดำเลยค่ะ ธาตุเหล็กและสังกะสีในงาดำช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตบริเวณหนังศีรษะ ทำให้รากผมแข็งแรง ลดปัญหาผมร่วง และยังช่วยให้เส้นผมดำเงางามอย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ ลองบดงาดำผสมในสมูทตี้ดูสิคะ ได้ทั้งสุขภาพดีและผมสวยเลยค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่ห้านะคะ งาดำช่วยระบบขับถ่ายค่ะ ใครมีปัญหาท้องผูก ถ่ายยาก งาดำช่วยคุณได้ค่ะ ใยอาหารในงาดำช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้น และลดโอกาสในการเกิดอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แค่ทานเป็นประจำ ระบบขับถ่ายก็จะดีขึ้นเองค่ะ ข้อที่ หก งาดำบำรุงสมองและระบบประสาท เจ้าเมล็ดเล็กๆนี้มีกรดไขมันไม่อิ่มตัว เช่น โอเมก้า สาม หก เก้า และวิตามิน บี ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง เสริมสร้างความจำ และยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์อีกด้วยนะคะ อยากฉลาดความจำดี ต้องทานงาดำแล้วล่ะค่ะ ข้อที่ เจ็ด งาดำช่วยบรรเทาอาการปวดข้อค่ะ สำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อหรือโรคข้ออักเสบ สารต้านการอักเสบในงาดำจะช่วยบรรเทาอาการปวดข้อและลดการอักเสบในร่างกายได้ค่ะ ถือเป็นอีกทางเลือกธรรมชาติที่น่าสนใจเลยนะคะ ข้อที่ แปด งาดำเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ในช่วงที่เราต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพแบบนี้ ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เช่น ทองแดง แมกนีเซียม และสังกะสีในงาดำ จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรง พร้อมรับมือกับสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ เก้า งาดำช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ งานวิจัยบางชิ้นชี้ว่า สารบางอย่างในงาดำสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ทำให้เป็นอาหารที่ดีสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน หรือผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุลค่ะ และสุดท้ายข้อที่ สิบ งาดำบำรุงสายตาค่ะ ใครที่ต้องจ้องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์นานๆตลอดวัน ต้องฟังข้อนี้เลยนะคะ งาดำมีวิตามิน เอ และสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยปกป้องดวงตาของเราจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ และยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อกระจกอีกด้วยนะคะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ อย่าลืมดูแลเขากันนะคะ เห็นไหมคะว่า งาดำเมล็ดเล็กๆ ที่เราอาจมองข้ามไป มีประโยชน์มหาศาลจริงๆค่ะ แล้วจะเอาไปกินยังไงให้ได้ประโยชน์เต็มที่ล่ะคะ การบริโภคงาดำไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ เราสามารถโรยงาดำคั่วบนอาหารต่างๆ ได้เลยนะคะ เช่น สลัด ข้าวต้ม โจ๊ก หรือจะนำมาปั่นผสมในเครื่องดื่มสมูทตี้ก็ได้นะคะ นอกจากนี้ยังสามารถใช้งาดำเป็นส่วนประกอบในการทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ เช่น คุกกี้งาดำ ขนมปังงาดำ หรือจะทำน้ำเต้าหู้งาดำร้อนๆ ก็อร่อยและได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลยค่ะ สิ่งสำคัญคือ ควรรับประทานเป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้ร่างกายได้รับประโยชน์จากงาดำอย่างเต็มที่นะคะ โดยสรุปแล้ว งาดำเป็นอาหารที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูง ควรค่าแก่การนำมาเป็นส่วนหนึ่งในมื้ออาหารประจำวันของเรา เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวค่ะ อย่าลืมลองเพิ่มงาดำลงในเมนูของคุณดูนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของร่างกายแน่นอนค่ะ วันนี้เราก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ และแรงบันดาลใจดีๆ จากเรื่องราวของงาดำนะคะ ถ้าใครชอบพอดแคสต์ของเรา ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ